ได้เลย ต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 5,000 คำเกี่ยวกับอาวุธ SAAW Smart Anti-Airfield Weapon และราคาของมันโดยมีintro ของช่อง Focus on Bam ในภาษาไทยและไม่มีการใช้ตัวหนา เริ่มสคริปต์ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Focus on Bam ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับอาวุธลับ อาวุธสงครามเทคโนโลยีด้านการทหารและเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นระเบิดขีปนาวุธหรือยุทโธปกรณ์สุดล้ำวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอีกหนึ่งอาวุธอัจฉริยะจากอินเดียที่กำลังสร้างกระแสในวงการอาวุธทั่วโลก นั่นก็คือ SAAW หรือชื่อเต็มว่า Smart Anti Airfield Weapon SAAW หรือ Smart Anti Airfield Weapon เป็นอาวุธอัจฉริยะที่ออกแบบมาโดยองค์การวิจัยและพัฒนาเพื่อการป้องกันประเทศของอินเดีย หรือ DRDO โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินอย่างแม่นยำ โดยเฉพาะเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับสนามบิน ฐานทัพอากาศทางวิ่งรันเวย์โรงเก็บเครื่องบิน หรือแม้แต่จุดที่จอดเครื่องบินของศัตรู อาวุธชนิดนี้จึงถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในหมวดของระเบิดปล่อยนำวิถีแบบแม่นยำสูง หรือ Precision Guided Munition PGM SAAW มีลักษณะเด่นหลายประการที่ทำให้มันเป็นอาวุธที่ถูกจับตามองในวงการทหารระดับโลก โดยเฉพาะความสามารถในการทำลายเป้าหมายสำคัญโดยที่เครื่องบินสามารถปล่อยอาวุธนี้จากระยะไกล โดยไม่ต้องบินเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง จึงช่วยลดความเสี่ยงต่อชีวิตนักบินและเครื่องบินรบที่มีมูลค่าสูงได้อย่างมาก ในการออกแบบ SAAW นั้น DRDO ได้ร่วมมือกับ Hindustan Aeronautics Limited HAL และ Bharat Electronics Limited BEL ซึ่งถือเป็น2บริษัทยักษ์ใหญ่ของอินเดียที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีอากาศยานและอิเล็กทรอนิกส์ โดยระบบนำวิถีของ SAAW ใช้เทคโนโลยี Inertial Navigation System INS ผสมผสานกับ Satellite Navigation เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ น้ำหนักของ SAAW อยู่ที่ประมาณ 125 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาเมื่อเทียบกับอาวุธในหมวดเดียวกัน ทำให้สามารถติดตั้งบนเครื่องบินรบได้หลายรุ่น เช่นจากัว สุ30 MKI Mirage -2000 และแม้แต่เตคัสซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่ผลิตในอินเดียเอง อาวุธนี้สามารถยิงได้จากระยะมากกว่า 100 กิโลเมตร ทำให้เครื่องบินรบไม่ต้องเข้าสู่เขตป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู ในการทดสอบจริง SAAW ได้แสดงความสามารถในการโจมตีเป้าหมายจำลองที่เป็นรันเวย์และโรงเก็บเครื่องบินได้อย่างแม่นยำ โดยสามารถเจาะทะลุพื้นคอนกรีตและสร้างความเสียหายรุนแรงได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ระเบิดขนาดใหญ่ ซึ่งสะท้อนถึงความอัจฉริยะในการออกแบบและการควบคุมทิศทางของมัน ความพิเศษอีกอย่างของ SAAW คือการที่มันสามารถใช้งานได้หลากหลาย โดยสามารถยิงจากระยะไกลและสามารถโปรแกรมเป้าหมายก่อนปล่อยได้ตามสถานการณ์ ซึ่งระบบนี้คล้ายกับอาวุธนำวิถีแบบ glide bomb ของประเทศตะวันตกทำให้ SAAW ถูกมองว่าเป็นคู่แข่งที่น่าสนใจของ JDAM ของสหรัฐอเมริกา และสไป 250 ของอิสราเอล แม้ว่า SAAW จะมีขนาดเล็กกว่าระเบิดทั่วไปแต่ประสิทธิภาพในการทำลายล้างนั้นไม่น้อยหน้า และยังมีความได้เปรียบในเรื่องของต้นทุนการผลิต ซึ่งต่ำกว่าอาวุธนำวิถีรุ่นอื่นๆ อย่างมากอินเดียสามารถผลิต SAAW ได้เองภายในประเทศทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ Make in India ที่รัฐบาลอินเดียผลักดันมาอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาเกี่ยวกับราคาของ SAAW นั้นมีรายงานว่าต้นทุนต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ 10-15 ล้านบาทไทยหรือประมาณ 300,000 ถึง 400,000 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับจำนวนที่สั่งผลิตและอุปกรณ์ประกอบอื่นๆ โดยถือว่าถูกกว่าระเบิดนำวิถีจากประเทศตะวันตกหลายเท่าตัว ซึ่งช่วยให้กองทัพสามารถมีคลังอาวุธที่เพียงพอสำหรับการใช้งานระยะยาว SAAW ยังสามารถปรับแต่งให้เข้ากับระบบควบคุมของเครื่องบินหลากหลายรุ่น และสามารถติดตั้งกับระบบยิงบนโดรนหรือเครื่องบินไร้คนขับในอนาคตได้ด้วย อินเดียเองก็ได้เริ่มทดสอบการปล่อย SAAW จากโดรนแล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอนาคตของอาวุธชนิดนี้ยังมีแนวโน้มการพัฒนาอีกไกล ความแม่นยำของ SAAW ยังเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมาก โดยมีอัตราความคลาดเคลื่อนต่ำกว่า 10 เมตรจากเป้าหมาย ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานระดับสูงในวงการอาวุธ โดยเฉพาะเมื่อใช้ร่วมกับระบบนำวิถี GPS และ INS แบบผสมผสานยิ่งทำให้ SAAW กลายเป็นอาวุธที่สามารถใช้โจมตีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ได้อย่างมั่นใจ ในแง่ของยุทธศาสตร์ SAAW ช่วยให้กองทัพอากาศสามารถทำลายสนามบินของศัตรู ทำลายทางวิ่ง ทำให้ไม่สามารถส่งเครื่องบินขึ้นบินได้ หรือจำกัดขีดความสามารถในการรบทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม เป็นการโจมตีที่ไม่จำเป็นต้องปะทะกันโดยตรงแต่สามารถทำให้ศัตรูเสียเปรียบทางยุทธศาสตร์ได้อย่างมาก นอกจากนี้ SAAW ยังถูกพัฒนาให้สามารถใช้ยิงเป้าหมายเคลื่อนที่ได้ด้วยในอนาคต เช่นรถเรดาร์เคลื่อนที่หรือเครื่องบินที่จอดอยู่ซึ่งมีการเปลี่ยนตำแหน่ง ซึ่งหากพัฒนาได้จริงจะทำให้ SAAW กลายเป็นอาวุธที่ยืดหยุ่นมากที่สุดประเภทหนึ่งในโลก ในด้านการส่งออกอินเดียก็เริ่มมีการเจรจาเพื่อจำหน่าย SAAW ให้กับพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียและแอฟริกา เนื่องจากราคาที่ไม่แพงเมื่อเทียบกับอาวุธตะวันตก และความสามารถที่ทัดเทียมกันจึงทำให้ SAAW กลายเป็นสินค้าทางทหารที่หลายประเทศให้ความสนใจ ในภาพรวม SAAW ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธของอินเดีย โดยการพัฒนาอาวุธนำวิถีแบบแม่นยำภายในประเทศโดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติ นอกจากช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่ประเทศแล้ว ยังช่วยเปิดโอกาสในการส่งออกและเพิ่มบทบาทของอินเดียในตลาดอาวุธโลกอีกด้วย อย่างไรก็ตามแม้ว่า SAAW จะมีคุณสมบัติอันโดดเด่นแต่การใช้งานในสนามรบจริงยังต้องขึ้นอยู่กับยุทธศาสตร์ การวางแผนและการฝึกใช้อย่างเหมาะสมเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเพราะอาวุธที่ดีต้องถูกใช้อย่างถูกต้องด้วยเช่นกัน สุดท้ายนี้การที่อินเดียสามารถพัฒนาอาวุธแบบ SAAW ได้สำเร็จภายในประเทศถือเป็นบทพิสูจน์ถึงศักยภาพของประเทศที่กำลังพัฒนาในการสร้างเทคโนโลยีระดับสูง และยกระดับความสามารถในการป้องกันประเทศได้อย่างแท้จริง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ SAAW หรือ Smart Anti-Airfield Weapon อาวุธอัจฉริยะที่ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีสนามบินและเป้าหมายบนพื้นดินโดยเฉพาะ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Focus On Bam ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดอาวุธใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้คุณได้รู้จักก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ จบสคริปต์หากต้องการให้เพิ่มชื่อเล่นหรือฉากประกอบภาพเสียง เสริมให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นแจ้งได้เลยครับ